อ่าครับ มาพบกับคอนเทนต์เพื่อนปุ้ยเพื่อนเทรด อี พี ที่ หกสิบสี่ นะครับ อ่าเป็นก็ยังอยู่ที่ค่าเงิน เอ เจ นะครับ ใน Time Frame H หนึ่งนะครับ ถ้าดูจากการเฉลยลงมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เอ่อเข้าเมื่อราคาเบรกแนวรับเดิมลงมาได้นะครับ ใน Time Frame H หนึ่ง ก็เข้า sell ตรงนี้นะครับ เข้า sell ปุ๊บราคาวิ่งกลับไปทันทีเกือบไปชน stop loss นะครับ ก่อนที่แล้วจะค่อยๆไล่ตัวลงมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เบรกสมบูรณ์แบบนะครับ เป็น breakout แบบสมบูรณ์แบบลงมา ตัวนี้เป็น breakout fail ขึ้นกลับขึ้นไปนะครับ แต่ว่าราคาก็เรียงตัวลงมาใหม่อยู่ดีนะครับ ถ้าจำความตามที่จำความได้นะครับ ในวันที่ เก้า มิถุนาเวลาประมาณตอนเช้าๆนะครับ และในวันที่ เก้า ก็เป็นเทรนของ downtrend นะครับ ก็ได้ออเดอร์นี้เข้าไปนะครับผม เอ่อ ก็คงจะพอจบออเดอร์ เอ่อ เพื่อนปุ้ยเพื่อนเทรด เอ่อ อี พี ที่ หกสิบสี่ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมเข้ามาดูนะครับ และขอให้เพื่อนๆมีความสุขร่ำรวย ร่ำรวยความสุขครับผม สวัสดีครับ